สวัสดีครับผมพบกับบริษัท Jas.Hydraulic นะครับ เครื่องถ่วงใส่อะแดปเตอร์ของมอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือเรียกว่าคันธนูนะครับผม
อันนี้คือวิธีประกอบนะครับ อันนี้ก็จะมีแกน16กับ10นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ มันจะมีรูน็อตให้3รูนะครับ นี่นะครับ รูน็อต3รูเนี่ยครับ แล้วก็จะมาใส่กับรูตัวนี้นะครับ รูแกนตัวนี้นะครับ
ก็คือตรงนี้
ใช่ครับ จะเป็นเสริมถ่วงเพื่อมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ
โอเคครับมีรูยึดให้
นี่ครับ
อ๋อเอาไว้กันเหวี่ยงใช่ไหมครับเพื่อความปลอดภัย
นี่ครับ ใช่ครับ ครับ เราก็ดูรูบนรูล่างให้มันตรงกันนะครับ เราก็มาเลือกแกนเอานะครับ แกนก็จะมีอยู่3รุ่นนะครับ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะครับ
ก็คือ
แล้วแต่ล้อที่ลูก
ลูกค้าจะใช้งานนะครับ
ใช่ครับ ก็อันนี้จะเป็นเพลาใหญ่นะครับ เป็นเพลาใหญ่นะครับลูกปืนใหญ่นะครับ ผมก็จะใช้แกนใหญ่นะครับ
ใช่ลูกค้าก็ต้องดูตรงแกนนี้นะครับ ว่ามันเข้ากับแกนไหนได้บ้าง
ใช่ครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ
ก็คือเอาแกนเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ถอดพวกอะแดปเตอร์มันออกนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถอดอะแดปเตอร์ออกก่อนครับ
ก็ แล้วก็ขันแกน เข้าไป
เราก็ดูมันก็จะมีบูชมาให้ครับ2ชุดนะครับ
ก็คือตัวเสริมมันนะครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็คือบูชที่ว่าต่อออกมาให้เราสามารถใส่ได้นะครับ อันนี้บูชเราก็วัดร่องว่าไหนใส่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นบูชเล็กนะครับ นี่นะครับ
ครับผม
เราก็ใส่เข้าไปเลยปุ๊บ นี่นะครับ
โอเค
นี่นะครับ ใส่เข้าไปครับ
ก็ต้องหาบูทให้มันรองรับกับตัว
ใช่ครับ
แกน
ใช่ครับ
ให้แบบว่าให้หลวมไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าหลวมมันอาจจะฟาดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาจจะหลุดฟาดได้ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับ
พอเสร็จ นี่นะครับ
ต้องเลือกตัวบูทให้ตรงกับแกนล้อนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ
โอเค
มันยังไม่ได้ดึงล้อนะครับ เราก็ดึงตรงนี้นะครับ จับตัวนี้งัดขึ้นไปปุ๊บ ดึงสลักออกมากดลงยางนะครับ นี่นะครับ ดัน ดึง นี่นะครับ ก็จะล็อกยางอยู่ประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับล็อกแล้วนะครับ นี่จะ ไม่หลุดแล้วนะครับเพราะว่าล็อกล้อไปแล้ว
นะครับ ก็จะมีหมวด A B และก็ D นะครับ A ก็คือจากหน้าเครื่องไปชนขอบแม็กนะครับ เราก็ตั้งไปเลยของมอไซค์นะครับ เราก็ตั้งไปเลยที่30คือสุดเลยนะครับ สุดแกนพอดีนะครับ ครับ นี่นะครับ แล้วก็ดูความกว้างของล้อนะครับ อันนี้ก็เท่ากับ6นะครับ
ล้อกว้าง6นิ้วนะครับ
ครับ เราก็กดไปที่หน้า B นะครับ6นี่นะครับ บวกลบนี่นะครับ ว่าอันนี้6นะครับ อันนี้ยาง R17 ก็คือขอบ17นะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ กดต่อได้เลยนะครับ
ก็คือเลือกให้ตรงกับล้อที่นำมาถ่วงนะครับ
นี่ครับ ก็เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็หมุน หมุนไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่นะครับ เราหมุนช่วยเครื่องหน่อยครับ ช่วยมอเตอร์ครับ
ก็คือเหมือนให้ทำให้มีแรงส่งมอเตอร์ไม่ทำงานหนัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับก็คือไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวล็อกมันล็อกล้ออยู่เลยนะครับแน่น ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ
เนี่ยครับ ST ก็คือมอเตอร์ไซค์15นะครับ
นี่นะครับ
ครับเดี๋ยว
ไฟมันจะมาขึ้นอยู่ตรงช่อง NT นะ
ครับ ก็คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ
โอเค
พวกอลูพวกนี้ก็จะเป็นรถยนต์นะครับ
โอเคครับ
เนี่ยครับ จะเป็นตะกั่วตอกนะครับ นี่ครับ เราก็จะแปะเลยนะครับ เราใช้ตะกั่วตอกหรือแปะก็ได้นะครับ ก็คือเราก็แบ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุน ครับ ลงเลยครับ ทีเดียวจบเลยครับ ความแม่นยำครับ ลง00เลยครับ
นี่นะครับ อันนี้คือลง00นะครับ ลง00อย่างนี้คือเราไม่ต้องถ่วงแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ล้อได้ค่าที่มาตรฐานแล้วนะครับ
รถ automatic ที่ไม่ได้ใช้ยางในเป็นยางอะไรนี่เรเดียนเข้ามาเยอะแล้ว
ใช่
ก็แนะนำแบบนี้เลยครับ
ใช่
เพื่อรถที่ว่าวิ่งเร็วๆใช้กำลังอะไรเงี้ยครับ ถ่วงหน่อยกันสั่นนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆอันนี้ก็คือจบขั้นตอนการถ่วงเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ใช่อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เอาไปขึ้นรถได้เลย
ใช่ครับ เราก็ดึงให้มันลั่นใส่ล็อกปึ๊บเนี่ยครับ ไอ้สปริงตัวนี้มันก็จะเด้งใส่ล็อกพอดีนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็คลายออกมานะครับ
ก็วันนี้นะครับ บริษัทของเรานะครับ JS Hydraulic จำกัดนะครับ ต้องขอตัวลาลูกค้าไปก่อนนะครับ